สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอนงลักษณ์ เจดี ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายฝนแซ่จู หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี ในการดำเนินงานเราบริหารจัดการเป็นไปตามคู่มือการปฏิบัติงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาค่ะ ที่ตั้งของศูนย์บ่มเพาะตั้งอยู่ด้านหน้าของวิทยาลัยทำให้มองเห็นได้ชัดเจน และง่ายแก่การติดต่อประชาสัมพันธ์ศูนย์ ภายในศูนย์บ่มเพาะของเรานะคะ มีพื้นที่ในการจัดการให้ความรู้ให้คำปรึกษาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย จะมีการจัดทำโครงสร้างการบริหารคณะกรรมการศูนย์บ่มเพาะของเราค่ะ เราก็จะมีปฏิทินการดำเนินงานค่ะ ตารางการดำเนินงานนะคะ แล้วแผนปฏิบัติการค่ะ เรามีแบบประเมินค่ะ ให้สำหรับบุคคลที่ผ่านไปผ่านมา หรือนักเรียนนักศึกษาของเรานะคะ ได้สแกนแบบสอบถาม เพื่อสัมภาษณ์หรือสอบถามความพึงพอใจในการเข้ามาใช้บริการศูนย์บ่มเพาะของเราค่ะ ในส่วนการประชาสัมพันธ์ศูนย์บ่มเพาะนะคะ มีการจัดทำเพจศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยชีวศึกษาสิงห์บุรีค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ให้กับนักเรียนนักศึกษา หรือบุคคลภายนอกที่สนใจเข้าร่วมในการเป็นผู้ประกอบการกับเราค่ะ มีทีมคุณครูด้านการตลาด การเงิน การบัญชี และนวัตกรรมให้คำแนะนำในศูนย์บ่มเพาะของเราค่ะ ได้สนับสนุนโดยการนำวิทยากรจากภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ มาให้ความรู้ในส่วนของการสร้างแบรนด์ การสร้างธุรกิจนะคะ หรือการวางกลยุทธ์ให้กับธุรกิจตัวเอง ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการจริงค่ะ ในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ มาให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาของเราค่ะ การติดตามนิเทศกำกับธุรกิจที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนในการเป็นผู้ประกอบการนะคะ มีการจัดทำคำสั่งให้กับคุณครูนิเทศค่ะ เพื่อให้คุณครูนิเทศได้ไปให้คำแนะนำดูแล และช่วยเหลือให้กับทีมธุรกิจค่ะ จากการดำเนินงานผลการติดตามนิเทศนะคะทำให้ธุรกิจที่ได้รับเงินทุนสรรเนี่ยค่ะ ในการเข้าร่วมประเมินในระดับอาชีวศึกษา จังหวัดสิงห์บุรีของเรานะคะทำให้เรามีผลคะแนนได้สามดาวและไปต่อในระดับภาคค่ะ และในระดับภาคเราได้คะแนนสี่ดาวเพื่อไปต่อในระดับชาติทุกๆปีค่ะ และนี่ก็คือผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการวิทยาลัยชีวศึกษาสิงห์บุรีค่ะ และที่สำคัญนักเรียนนักศึกษาของเราเมื่ออบรม การบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการแล้ว ทำให้นักเรียนของเราสามารถประกอบธุรกิจได้จริงค่ะ